ZTV.
ช่วงนี้เอ็กก็มีเรื่องราวแซ่บๆมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคย จะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
เรายังคงอยู่กับ Ford ประเทศไทยในกิจกรรม Ford Next Level Experience ที่ซาปาเมืองในสายหมอกประเทศเวียดนาม เพื่อสัมผัสประสบการณ์การขับขี่อันเหนือชั้นตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของนักผจญภัยสายลุย ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ไม่เคยมีมาก่อนค่ะ หลังจากผ่านการทดสอบรถ Ford Generation ใหม่ รุ่นย่อยล่าสุด Ford Ranger รุ่น Stormtrak Ford Everest รุ่น Wildtrak และ Ford Ranger Raptor รุ่นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร และเบนซิน 3.0 ลิตรกันไปแล้ว ก็ถึงเวลาไปท่องเที่ยวเมืองซาปาเมืองในสายหมอกที่ยอดเขาฟานซีปัน สถานที่ที่ใครก็ต้องพิชิตสักครั้งค่ะ งานนี้นั่งกระเช้าไฟฟ้าขึ้นเขาระยะทางประมาณ 6 กิโลเมตร ซึ่งก็ทำให้ได้สัมผัสความสวยงามของวิวทิวทัศน์ป่าเขาที่อุดมสมบูรณ์ตระการตา ถึงยอดเขาฟานซีปันเช็คอินกันที่พีระมิดแห่งยอดเขาฟานซีปัน วิวด้านหลังเป็นหมอกหนาสีขาวไกลสุดสายตา ตื่นตากับหอระฆังแห่งซาปา ความสูงกว่า 32 เมตร ชั้นบนสร้างเป็นหลังคาแปดเหลี่ยมตามขนบของเวียดนาม ปิดท้ายด้วยอาหารสุดพิเศษในบรรยากาศสวยงามอลังการ
สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ Ford จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ Ford Next Level Experience นะคะ เพื่อต้องการสื่อสารถึงการสร้างประสบการณ์ใหม่ที่เหนือชั้นยิ่งกว่าเดิมนะคะ หลังจากการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ของเรานะคะ ได้นำเสนอรถยนต์ที่มีความโดดเด่นทางด้านการออกแบบนะคะ นวัตกรรมเทคโนโลยีทันสมัย การนำเสนอฟีเจอร์ใหม่ๆ ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนนะคะ นับว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานของผู้บริโภคที่ต้องการความหลากหลายในการใช้งานรถยนต์ทุกวันนี้มากยิ่งขึ้นค่ะ เส้นทางที่เราใช้ทดสอบขับในครั้งนี้นะคะ เริ่มต้นจากในตัวเมืองซาปา ผ่านหมู่บ้านของชนเผ่าท้องถิ่นนะคะ และเป้าหมายของการเดินทางในครั้งนี้แน่นอนค่ะอยู่ที่นี่คืออ่างเก็บน้ำเซียวมีที่นะคะ เรียกว่าเป็นเป้าหมายของการเดินทางที่ด้านหลังเนี่ยเป็นนาขั้นบันไดเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งเลยของเมืองซาปาค่ะ
กิจกรรม Ford Next Level Experience ที่เมืองซาปาประเทศเวียดนาม สร้างความประทับใจให้กับทุกคนเป็นอย่างมาก ก็ต้องขอขอบคุณ Ford ประเทศไทยกับทริปสุดพิเศษในครั้งนี้ด้วยค่ะ